ใครที่ตามข่าว IT จากเว็บไซต์ต่างประเทศอยู่นะครับ ก็น่าจะพอเห็นกันบ้างว่าช่วงนี้ฮะข่าวของ AMD Zen 5 Granite Ridge หรือว่า Ryzen 9000 เนี่ยออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ สาเหตุก็เป็นเพราะว่ามันใกล้จะถึงช่วงเวลาที่เขาจะเปิดตัวและวางจำหน่ายแล้วนั่นเองนะครับ โดยวันนี้ฮะผมจะมาสรุปแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับ ว่าสิ่งที่เราจะสามารถคาดหวังกับไอ AMD Ryzen 9000 หรือว่า Granite Ridge เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ โดยผมจะเน้นตัว Desktop เป็นหลักนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับ AMD Roadmap ของเขานะครับเขาบอกมาตั้งแต่ปี 2022 แล้วนะครับว่าไอสถาปัตยกรรม Zen ใน Generation ที่ 5 หรือว่า Zen 5 เนี่ยครับมันจะเปิดตัวและวางจำหน่ายในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2024 นี้นะครับครึ่งปีหลังที่ก็หมายความว่าตั้งแต่เดือน 6 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับแต่จะว่าไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่าปี 2024 เนี่ยมันผ่านไปเร็วมากๆจริงนะครับเพื่อนๆรู้สึกเหมือนผมไหมผมรู้สึกว่าแบบเขาดาวไปแป๊บเดียวตอนนี้เฮ้ยผ่านมาครึ่งปีแล้วนะครับตลาดของ CPU ก็เช่นเดียวกันนะครับดูจะดุเดือดเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Intel AMD ที่ตอนนี้ร้อนตูดเหลือเกินนะครับต้องมีการเปิดตัวสถาปัตยกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพื่อกระตุ้นตลาดนะครับหลังจากที่มีคู่แข่งจากฝั่ง ARM เข้ามาตีตลาดด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Qualcomm Snapdragon X ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้ หรือว่าจะเป็น Nvidia ที่มีข่าวคราวว่าจับมือกับ MediaTek เตรียมเปิดตัว CPU ของฝั่ง Computer มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับและอันนี้ยังไม่นับ Apple นะครับที่เปิดตัว Apple Silicon ไปตั้งแต่ปี 2020 แล้ว หลังจากนั้นก็มีการกระตุ้นตลาดมามากพอสมควรเลยนะครับตอนนี้ฮะ Intel AMD เองนะครับก็แน่นอนนะครับว่าต้องมีการเปิดตัวสถาปัตยกรรมใหม่ ซึ่งครั้งนี้ครับมันเป็นสถาปัตยกรรมใหม่จริงๆ ไม่ได้มีการ refresh เอารุ่นก่อนมาอัปเดตนู่นนี่เหมือนที่เราเห็นไปในช่วงปีก่อนหน้านี้นะครับแต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมชื่อ Ing นะครับใครที่ดูรีวิวผู้อุปกรณ์คอมก็อาจจะเคยเห็นหน้าผมผ่านๆมาบ้างแล้วนะครับแต่อันนี้เป็น channel ส่วนตัวของผมนะครับโดยผมจะเน้นคอนเทนต์ประเภทแบบว่าเอาข้อมูลมาวิเคราะห์กัน หรือว่าแสดงความคิดเห็นให้เพื่อนๆฟังกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ รายงานแรกนะครับก็ออกมาจากเว็บไซต์ Forbes นะครับเขาบอกมาว่า AMD เนี่ยจะมีการพูดถึง Zen 5 ในงาน Computex ที่จะจัดขึ้นในช่วงอาทิตย์หน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันเปิดตัววันจำหน่าย หรือว่าจำนวน core ที่จะมีให้เลือกนะครับแต่จะว่าไปแล้วนะครับคุณไม่ต้องรอถึง Computex ก็ได้นะครับเพราะว่าในเทปนี้ฮะผมรวบรวมข้อมูลข่าวต่างๆ ที่หลุดออกมาก่อนวัน Computex มาให้ฟังแล้วนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับ Processor Ryzen 9000 Granite Ridge นะครับจะมาในช่วงปลายเดือน 7 ที่จะถึงนี้นะครับประกอบไปด้วย 4 รุ่นหลักๆ ด้วยกันนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับมาจากเว็บไซต์ Chip Hell ผู้ใช้ชื่อว่า WJM 47196 นะครับและเขายังบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า AMD Zen 5 เนี่ยจะมีการพัฒนาด้านประสิทธิภาพครั้งใหญ่เหมือนกัน โดยเฉพาะในด้านการทำงานแบบ multi-thread workload นะครับรวมไปถึงค่า IPC หรือว่า instruction per cycle ก็จะมีการพัฒนามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสิ่งที่เขาเอามาเขียนจริงเนี่ยครับมันก็ดูปั่นอยู่ไม่น้อยเลยนะเขาเขียนพาดหัวประมาณว่าอันนี้ผมแปลเป็นไทยนะ วงเล็บ CPU เครื่องยนต์รุ่นใหม่ของ Ferrari จะมีจำนวนกระบอกสูบเท่ากับรุ่นก่อนหน้า และในเนื้อหานะครับเขาก็เขียนไว้ว่า เปิดตัวที่งาน Taipei Auto Show นะครับ และ Taipei Auto Show คุณคิดว่ามันคืออะไรล่ะครับ Taipei Auto Show ที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้ก็คงจะหมายถึง Computex นั่นแหละครับ เครื่องยนต์ในรูปแบบ W16 W12 V8 และ V6 นะครับ ซึ่งก็น่าจะหมายถึง 16 12 8 แล้วก็ 6 core นั่นแหละครับ จะไม่มี core เล็กหรือใหญ่ และจะวางจำหน่ายในช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับ ส่วนสาเหตุที่เขาเขียนแบบนี้ครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าคุณย้อนไปดูประวัติคนนี้เขาก็เขียนอะไรแบบนี้มาตลอดนะครับ เขาคงจะเป็นคนที่ปั่นแล้วหนึ่งนะครับ แต่2นะครับก็คือไอ้ข่าวพวกนี้ครับ มันเป็นข้อมูล NDA หรือว่า Non-Disclosure Agreement ที่ถูกเซ็นไว้แล้วก่อนหน้านะครับ ประมาณว่า AMD เนี่ยรู้ว่าใครเอามาปล่อย เขาก็จะไปฟ้องคนนั้นทำให้แบบว่าเสียเงินมหาศาลนะครับ นายคนนี้เขาก็เลยต้องเขียนแบบอ้อมๆนะครับ ทีนี้ AMD ถ้าจะฟ้องบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้พูดถึงคุณคุณเห็นเนี่ยเราพูดถึงเครื่องยนต์ของรถยนต์ Ferrari ถ้าคุณคิดว่าเป็นคุณเองคุณก็คงจะร้อนตัวแล้วล่ะ แต่จริงๆนะครับ อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเขาหมายความว่ายังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ ถ้าสมมติว่า AMD เขาใช้ชื่อในการตลาดเหมือนกับ Ryzen 7000 Series ที่ทำตลาดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็น่าจะพอเดาได้ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับจะเป็น Ryzen 9 9950X มากับ 16 core นะครับ ต่อมาเป็น Ryzen 9 9900X มากับ 12 core Ryzen 7 9700X มากับ 8 core และก็ Ryzen 5 9600X จะมากับ 6 core นั่นเองนะครับ แบบนี้ก็แปลว่ามันไม่ได้มีการเพิ่ม core อะไรขึ้นไปแต่อย่างใดใน gen นี้นะครับ แต่รายงานก็บอกมาด้วยเช่นกันนะครับว่าถ้าคุณจะหวังให้ AMD เพิ่ม core เนี่ย มันจะเป็น gen หลังจากนี้ไปนั่นเองนะครับ ส่วนการเปิดตัวในช่วงเดือน 7 ของ AMD Zen 5 เนี่ย ผมว่ามันจะเป็นเหมือนการดักหน้าของ Intel Arrow Lake เหมือนกันนะ เพราะว่าตามกำหนดการของ Intel Arrow Lake แล้วนะครับ เขาจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายไตรมาสที่ 3 จนถึงต้นไตรมาสที่ 4 นะครับ ไม่รู้ว่าเดือนไหน แต่ว่าดูจากทรงแล้วเดือน 7 กับปลายไตรมาส 3 ถึงไตรมาส 4 ก็ถือว่าอยู่ในช่วง gap และ period ที่ใกล้เคียงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบอกได้เลยว่า CPU ก็น่าจะมีหลาย ๆ ตัวที่เปิดตัวมาแล้วน่าสนใจในช่วงนี้นะครับ ที่น่าสนใจจริง ๆ ก็อย่างที่ว่าไปนะครับ เพราะว่าทั้ง 2 ค่ายเขาจะเปิดตัวสถาปัตยกรรมใหม่จริง ๆ ไม่ได้มีการ refresh จากรุ่นก่อนหน้าเหมือนที่เห็นอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ ด้านประสิทธิภาพนะครับ เราก็ได้เห็นรุ่นหนึ่งมีประสิทธิภาพหลุดออกมาให้ดูกันนะครับ ข้อมูลตรงนี้มาจากไป่ตู้ Forums นะครับ โดยมีคนเอาตัว Engineering Sample ออกมาให้ดูนะครับ และเขายังรายงานเพิ่มเติมด้วยนะครับ ว่าครั้งนี้ฮะ Infinity Fabrics จะมีการเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับ ตัว Clock Speed ของ CPU เองก็จะเร็วขึ้นด้วยนะครับ มีความเร็วที่ประมาณ 5.8 GHz นั่นก็แปลว่ามันจะสูงกว่า Ryzen 9 7950X อยู่ราวๆ 100 MHz นะครับทำให้ครั้งนี้ฮะมันจะเป็น Ryzen ที่มีค่า clock จากโรงงานสูงที่สุดตั้งแต่เคยมีมานะครับ บวกกับค่า IPC ที่เขาลือไว้ก่อนหน้าว่ามันจะดีขึ้นประมาณ 10%ก็คือ clock บวก IPC แล้วเนี่ยประสิทธิภาพโดยรวมออกมาก็น่าจะประทับใจจริง ๆ นั่นแหละครับ ซึ่งตรงนี้นะครับคุณจะเห็นหน้าตาของตัว CPU Z นะครับแสดงให้เห็นว่า Ryzen 9000 Codename Granite Ridge ตัวนี้ครับจะมี TDP ที่ 170 วัตต์นะครับนั่นก็น่าจะแปลว่ามันคือตัว 16 หรือว่า 12 core นี่แหละ และตัว CPU เองนะครับก็ถูกทดสอบ benchmark ในตัว CPU Z เองด้วยนะครับคะแนน Single Thread นะครับทำออกมาได้ที่ 910 คะแนนนะครับซึ่งถ้าคุณไปเทียบกับ Ryzen 9 7950X เนี่ยตัวนั้นทำได้ประมาณ 767 คะแนนนะครับ ก็แปลว่าตัวใหม่เนี่ยครับมันจะทำ Single Thread ได้ดีขึ้นประมาณ 19%นะครับ นอกจากนั้นแล้วฮะพวก Memory Controller ภายในนะครับก็บอกว่ามีการอัปเกรดขึ้นมาด้วยนะครับ และสุดท้ายเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่าประสิทธิภาพของไอตัว Zen 5 รุ่นธรรมดาเนี่ยมันจะสามารถสู้ได้ในด้าน gaming กับตัว Zen 4 เวอร์ชัน 3D V Cache หรือว่า X3D เลยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ลองคิดดูนะครับ รุ่นธรรมดาของ Zen 5 สู้กับตัว 3D V Cache ของ Zen 4 ในด้าน gaming ได้แล้ว ถ้าเป็นตัว Zen 5 บวก 3D V Cache ด้วยก็น่าจะดีกว่านี้อีกพอสมควรนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าจะมี 3D V Cache ของ Zen 5 เข้ามาด้วยหรือเปล่า เพราะว่าภายในเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไปก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะจัดเรียงไอ้ 3D V Cache เนี่ยใส่เข้ามายังไงเหมือนกันนะฮะส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตัว AI และ Machine Learning นะครับ อันนี้ AMD เขาก็บอกมาด้วยเช่นกันนะครับ ว่ามันจะมีการ optimization อะไรต่างๆ ให้ดีกว่าเดิม เพราะว่าอันเนี้ยมันก็จัดว่าเป็น flight บังคับนะครับสำหรับในยุคนี้ใครไม่พูดถึง AI ใครไม่เอา AI เข้ามาก็คงจะไม่มีที่ยืนในตลาดนะครับ แต่ผมเองก็ยังไม่รู้นะว่าจะมีการพัฒนาขึ้นมาด้านไหนบ้าง เพราะว่า AMD ก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลออกมา และก็ยังไม่มีข้อมูลหลุดออกมาจากสื่อใดๆเลย เช่นเดียวกันนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ สนใจการพัฒนาด้านไหนของ AMD Zen 5 มากที่สุดนะครับ และมีความคาดหวังอะไรกับ Ryzen 9000 ตัวนี้บ้างนะครับ รบกวนช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อย แล้วเดี๋ยวผมจะไปคุยกันในคอมเมนต์กับเพื่อนๆนะครับ ส่วนด้าน Mainboard นะครับ อันนี้ข้อมูลจากทาง benchlife.info นะครับ ได้มีการระบุมาว่า AMD เนี่ยจะมีการเปิดตัว Mainboard ตระกูล 800 Series เข้ามาด้วย ถึงแม้ว่า CPU Ryzen 9000 เนี่ยครับ มันจะยังคงอยู่บนแพลตฟอร์ม AM5 เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ก็หมายความว่าถ้าคุณอยากจะประหยัดงบอะไรเงี้ย คุณก็สามารถซื้อ Mainboard ที่มันเป็น AM5 รุ่นก่อนหน้านี้มาใช้ได้เหมือนกัน เรื่องประสิทธิภาพอะไรต่างๆ อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของฟีเจอร์ที่รองรับเพิ่มเติม connectivity อะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าบางคนไม่ซีเรียสผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญ แต่นี้ไม่แน่ใจนะครับ ต้องรอดูกันต่อไปเพียงแค่เป็นการคาดคะเนของผมเฉยๆนะครับ ว่ากันด้วยตัวเลขนิดหนึ่งนะครับไอ้ Mainboard AMD 800 Series เนี่ย ถ้าเขาเปิดตัวเข้ามาก็หมายความว่าเขาก็จะข้ามรหัส 700 ไปนะครับ โดยที่ Mainboard ทั้ง 2 ค่ายนะ AMD และ Intel ตอนนี้ครับ จะใช้รหัส 800 ทั้งคู่แล้วนะครับ เป็นผลกับการตลาดพอสมควรเลยนะ เพราะว่าคุณลองคิดดูนะครับ คนที่ตามข่าววงการคอมที่แบบว่าสนใจอุปกรณ์คอมจริงๆเนี่ยก็คงแบบว่ารู้แหละว่าแต่ละค่ายเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแตกต่างกันยังไง แล้วเรื่องตัวเลขอาจจะไม่ได้สำคัญมาก แต่สำหรับคนทั่วๆไปที่ไปประกอบคอมครั้งแรกไม่ได้ศึกษามาเนี่ย คุณเห็นค่ายไหนตัวเลขเยอะกว่า คุณก็คงคิดแล้วใช่ไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็น basic common sense เฉยๆนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ สิ่งที่ผมคาดหวังกับไอ้ AMD ตัว Zen 5 Ryzen 9000 เนี่ยครับ ขออย่างเดียวเลยนะครับ ราคาเนี่ยอย่าแพงมากนักนะครับ เพราะว่าทุกวันเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็น CPU หรือว่าการ์ดจอเนี่ยตัวบนๆนะครับ ราคามันแพงขึ้นหมดเลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะฮะถ้าสมมุติว่าตลาดมันดุเดือดมากๆเนี่ยครับเราอาจจะได้เห็นราคาเป็นมิตรกับผู้บริโภคมากขึ้นก็ได้ แต่อันนี้เป็นแค่ความหวังลมๆแล้งๆของผมเฉยๆนะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าผู้ผลิตเนี่ยเขาน่าจะจับมือกันตั้งราคาสูงกันทุกค่ายมากกว่า